อย่างใหญ่เหมือนเดิมไหมอะคะ
โอเคอยู่เหมือนเดิมครับ
อย่างใหญ่เท่าเดิมหรือว่า
ดาวเดิม
หรือว่าพัฒนาความใหญ่ขึ้นแล้ว
ดาวดาวดาวเดิม
จริงเหรอบัง <laughs> ประทับใจความใหญ่ของบังตลอดเลยในข้อเลที่คะไม่ใช่ปลามุกโน
ครับ เอาเอาเอาเลยมึกที่มาเลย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 นี่นี่
โอ้ย ไรบังเป็นคนแบบนี้อะบัง ไอ้ไรเหรอไม่อย่างนี้เหมือนเดิมอะคะ
นี่เดินมานี่ครับ
โอ้ ย แม่เฮ้ยอกอกอินว่าจะแตกไอ้ยอย่างใหญ่เหมือนเดิมนะ
ครับ
ที่ว่าบอกว่าใหญ่เหมือนเดิมคือปลาหมึกไข่ปลาหมึกค่ะ
เอาคิดว่าอื่นต้องคิดว่าอื่น
อ๋อฮะ ไอ้ได้เออแล้วอย่าทำแบบนั้นเลยบังเดี๋ยวนะ แหล่มึกกันก่อนบังอย่าเพิ่งแหล่แป๊ดนะเออ เย่ดีนะคะ
ครับ
อันนี้มากี่บาทอะบัง
มาสี่สิบครับ
แต่ว่าถ้าว่าใครอยากกินแบบร่อยๆต้องมาที่นี่นะ
เหมือนเดิมราคาเดิม ครับมาที่นี่
มาที่ห้าที่ชน
มาที่กิน มาที่จุนคือต้องร้านนี้เท่านั้นครับ
ทะเลเดือดยำโคตรแซ่บ
ครับ
บังยืนยันเลยว่านอกจากใหญ่แล้วอย่างแซ่บกัน
ของรถของรถ ครับรถ
ซึ่งตอนนี้เรามีทีมงาน
ครับ
เนาะเห็นว่าหน้าตาดีขึ้นว่าเดิมเลย
อ่านี่นี่น้องไม้มา
เออนี่มาเลยน้องไม้ตี
น้องไม้น้องไม้น้องไม้มานี่ก่อนน้องไม้
นี่มาเลยน้องไม้น้องไม้อยู่นี่
ครับ
บังไรนี่
บังฟ้า
บังฟ้าอายา
บังฟ้าครับอืม
นะ
ครับ
บังฟ้า
โสดยังโสดอยู่ครับ
บังฟ้าเคยรุ่น
นูเซ่แล้วอ่ะนู อ่า ไม่ต้องอธิบายมากนะความหมาย
บัง บังอย่าเข้าเขมันนะคะอีนี่มันคัน
นี่ก็สักคนกันนะ ก็หน่อยกันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เบ่งๆไง
มึงอย่าทำแบบนั้นละเดีย
เบ่งๆกันนะ
เพิ่มไม่ได้
ไม่พอพอได้ช่วยทำทำทำมากินนะ
อ่าช่วยทำมากินได้ค่ะบังกันบังว่าแบบนั้นเนอะอ๋อ
พอได้ต้นรถต้นได้นะ
ค่ะเออนะ
โอเคนะ
ค่ะ
เต็มงามหนังนะแต่ว่านวดยาวยังนึไม่ผมขอยี่กัน
คนคนยิ่งไปได้ยีนวดค่ะ
ครับครับ